สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ปิ่นเจอกับปิ่นอนงเลยนะคะ วันนี้ปิ่นอนงจะพามาดูรถอีกแล้วค่ะ เป็นรถอีโคคาร์ที่เป็นเครื่อง 1.6 ค่ะ แล้วก็เป็นปีใหม่นะ ตัวนี้นะไม่ได้เช็คเรียบร้อยแล้วสวยมาก เดี๋ยวตามกันมาดูเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะมารีวิวรถอะไร ไม่บอกเลยไม่ได้บอกเลยว่าเป็นรถอะไรนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ คันที่เราจะรีวิวก็คือคันนี้นี่เอง Toyota Altis 1.6G ค่ะ หน้าใหม่มาแล้ว โอ้โห รถโคตรสวยค่ะ บอกเลยว่าสวยจึ้งๆ สวยจุกๆ คันนี้นะคะ ตัวไฟเป็น LED แล้วก็ตัวล้อนะคะ จะมาจากเดิมๆ จากToyota ป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกไฟตัด มือจับเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งรู้ถ้าคนที่ดูอยู่ก็จะรู้ว่าตัวเนี้ยมันเปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูภายนอกดีไซน์เขาสวยจริงๆนะ ส่วนตัวแล้วชอบมากๆ แล้วก็ ราคาดีราคาโดนด้วย ประหยัดมากเลยนะคะคันนี้ประหยัดจริงๆ แล้ว มีรับประกันให้ด้วยนะคะ ตัวเครื่องกับตัวเกียร์นะคะ เพื่อนๆจ๋า ให้ 1 ปีไปเลย คันนี้นะคะเป็น 1.6 ปี 2019 นะคะ โอ้โห ภายในเป็นเบาะสีครีม เบาะหนังซะด้วยรักษา สีครีมให้เป็นเบาะหนังตัวนี้รักษาง่ายนะ อันนี้ตัวหน้าจอ นี่ พวงมาลัยมีปรับเสียงเบาเสียง นี่ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ แต่แค่ว่ายังไม่มีจอถอยหลังเนาะตัวปรับเป็นอัตโนมัตินะคะ ตัวแอร์เกียร์ตัวนี้เขาปรับทำมาใหม่ค่อนข้างแบบ ดูดีอ่ะ ดูดีมีสไตล์เลยอ่ะ ทุกคนจ๋า แล้วข้างในนะโคตรกว้าง คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าราคานะคะของเขาจะอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะโปรโมชั่นก็คือจัดแบบฟรีดาวน์เลย ฟรีดาวน์แถมฟรีนะคะ วันนี้ทักเข้ามาจากคลิปน้องกวางนะ ไปขอค่าส่วนลดตัดโอนให้เลย 10,000 บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 9,000 หน่อยๆค่ะเพื่อนๆขา นี่คือเอาจริงๆนะชอบมากเลยอ่ะ ดูสิเดี๋ยวให้ดูที่ ไอ้อะไรนะ ที่ใส่ของข้างหลังนะ นี่ก็ชอบจริงๆ ไปไหนละ ตัวนี้นะคะ ที่ใส่ของ ปึ๊บ นี่เป็นรีโมทแล้วนะ เฮ้ เฮ้ย เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามี เอ้ย อุปกรณ์ยางลงยางไหลมาครบนะจ๊ะ อืม เป็นช่องอากาศชอบจริงๆอันเนี้ย สวยด้วย เดี๋ยวพานั่งดูภายในกันว่าจะกว้างขนาดไหน โอ้ย นี่เลขไมล์อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นรถใช้งานจริงนะ เช็คศูนย์ได้ค่ะ เข้าศูนย์ตลอดเลย ก็ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถตัวนี้นะคะ สามารถไปวิ่งงานได้นะทุกคน ใช้ไปอีกได้ยาวๆอ่ะ วิ่งงานอ่ะ ดีกว่าเราไปเช่ารถเขาไปวิ่งนะ สนามบินอันนี้รับได้ราคาดีด้วย เพราะว่าเป็นรถตัว minor change หน้าใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถ ไปวิ่งงานหรือใช้งานปกติอันนี้ทักมาได้ค่ะ กวางจัดฟรีดาวน์ให้เลยค่ะ โอเค ลากันไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย